คุณภาพชีวิตที่ดีของประชากรไทย ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงวัยใด ย่อมต้องการมีสุขภาพที่ดี ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และสังคม แต่ในปัจจุบันผู้สูงอายุมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น ซึ่งวัยนี้เป็นวัยที่ร่างกายเริ่มเสื่อมถอย ด้วยเป็นผลจากโรคเรื้อรัง หรืออุบัติเหตุต่างๆ ส่งผลให้ผู้สูงอายุไม่สามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ หรือผู้สูงอายุบางรายมีภาวะสมองเสื่อม จำเป็นต้องมีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งภูมิปัญญาไทยในด้านพืชผักและสมุนไพร ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถบำบัดและส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงได้ ดังนั้นสมาชิกในกลุ่มจึงได้จัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการส่งเสริมในด้านความคิดและความจำให้กับผู้สูงอายุ ณ โรงเรียนสานฝันวิทยา เป็นโรงเรียนที่ปลูกฝังให้เด็กทุกคนปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน โดยโรงเรียนจะสอดแทรกกิจกรรมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงในรายวิชาต่างๆ เช่น ในคาบของรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี คุณครูมีผักมากมายให้นักเรียนเลือกปลูกได้ตามใจชอบ เช่น นักเรียนบางกลุ่มก็เลือกที่จะปลูกผักกาด ผักคะน้า ต้นหอม ผักชี และผักบุ้ง ส่วนนิดกับน้อยเลือกปลูกผักบุ้ง ทั้งคู่ลงมือขุดดิน ขึ้นแปลง ทำร่องเป็นแนวยาวอย่างสวยงาม และรองพื้นด้วยปุ๋ยคอก แล้วนำเมล็ดพันธุ์มาโรย จากนั้นไปตักน้ำมารดจนชุ่ม เมื่อคุณครูมาตรวจดูความเรียบร้อย ก็ออกปากชม บอกว่าทุกคนทำได้ดี ถูกต้องตามขั้นตอน แล้วกำชับให้รดน้ำทุกเย็น และหมั่นพรวนดินอยู่เสมอ คำถามทดสอบความจำ จากเรื่องเล่า ครูมีผักให้นักเรียนเลือกปลูกกี่อย่าง อะไรบ้าง ผักกาดช่วยลดความดันโลหิตสูง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยบำรุงกำลัง และบรรเทาอาการท้องผูก ผักคะน้า ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยป้องกันโลหิตจาง ช่วยบำรุงสายตา และช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย ต้นหอม ช่วยลดอาการหวัด แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ป้องกันมะเร็ง และช่วยลดความเสี่ยงอาการโรคกระดูกพรุน ผักชี แก้อาการวิงเวียนศีรษะ ช่วยบำรุงสายตา ลดน้ำตาลในเลือด และมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆ ผักบุ้ง ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวเปล่งปลั่ง ช่วยบำรุงสายตา เพิ่มศักยภาพในการบำรุงสมอง และเพิ่มความสามารถในการจดจำ